อย่าแซงอย่าแซง
บรรยากาศ เฟซบุ๊ก ไลฟ์สดนะครับเพจทั่วไทยนิวนะครับแฟนเพจแฟนข่าวสวัสดีครับ พบกันยามใกล้ๆเที่ยงนะฮะ
หิวข้าวเย็นอยู่ร่มไม้
บนเส้นทางน้ำมุ่งหน้า ครับปู่ครับ
เป็นวัดเลย
เป็นบ้านครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับเราจะพักรับประทานอาหารนะฮะ พักอาหารเที่ยง
พักบ้านขวามือนี่นะพักบ้านขวามือนี่นะรถตู้
สองข้อความครับสองข้อความ ยกรอเลยนะครับยกรอเลยครับ
น้ำดื่มแกะไปเป็นน้ำมนต์ขวดสองขวดได้นะครับ น้ำดื่มแกะไปเป็นน้ำมนต์ขวดสองขวดได้นะครับ แจ้งถึงลูกข่ายที่ยกน้ำเปลี่ยน ถ้าไม่พอให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจนะเปลี่ยน เขาพร้อมที่จะเอารถมาสนับสนุนเปลี่ยน
ทราบทราบทราบ
ตอนนี้เหลือ ยี่สิบสอง กิโลถึงโคกสีนะฮะ สามสิบหก กิโลถึงบัวใหญ่ บนเส้นทางหมายเลข สองสองสี่หก หลักกิโลเมตรที่ห้าสิบห้า
แจ้งถึงลูกข่ายจุดคงนะครับ หลวงตาจะพักข้างหน้า หลวงตาจะพักบ้านข้างหน้า แจ้งถึงลูกข่ายจุดคง เชิญรับประทานอาหาร
สาธุโมทนาบุญนะครับสาธุบุญนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ สาธุบุญครับ
ขออนุญาตติดตามสำเนียงห้วยบงหนึ่ง
สองครับ
นี่ว่าฉันศูนย์ห้วยบงเนี่ยมาเติมประมาณ หกนายแบบ
สุดยอดครับ สุดยอด หกหนึ่งมากมายครับ ทีมงานห้วยบง
เช้าลุกไม่ขึ้นครับมาไม่ทันหลายวันสะสมเกิน
แจ๋วเลยครับแจ๋วเลยช่วยกันครับทำบุญร่วมกันครับ รับแจ้งจาก ทีมงานห้วยบงส่ง หลวงตาถึงพลสวรรค์เลยถูกต้อง
ถูกต้อง
สุดยอดครับสุดยอด
หลวงตาจะเข้าบ้านด้านขวามือนั่นแหละ ด้านขวามือ
ยกรอถวายเลยครับ ยกรอเลยครับ ยกรอเลย ยกครับยกซ้อนเลยซ้อนเลยครับ สาธุครับสาธุ
เห็นเห็นอยู่ อยู่กับหลอยอยู่ อยู่กับเนนน้อยอ่ะอยู่กับ อรหันต์ซัมเมอร์น่ะ ทราบครับพอดีเนนน้อยต้องพักรับประทานอาหารตลอดเวลาครับ
ลุกได้เลยค่ะระวังรถนะ ลุกได้เลยจ้า
ประมาณกิโลครึ่ง
ศูนย์สองเข้าในได้นะครับศูนย์สอง
รถในขบวนเข้าในบ้านได้หมดเลยนะครับ สามสิบคันจอดได้เลย
ศูนย์สองนำรถเข้าข้างในเลยครับ
ทราบทราบ
นี่
ยังอยู่ข้างหลัง
แมวเจ้าของบ้านไปบ่ลูก